ตอนนี้ไอติมก็อายุประมาณ เกือบเกือบเจ็ดเดือนได้แล้ว ก็ตัวก็ใหญ่ขึ้นมาพอสมควรเทียบกับ หลายเดือนที่แล้ว น้ำหนักก็ประมาณ ยี่สิบกิโลได้ตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GlomKitGame วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำให้สุนัขของคุณเดินตามคุณตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องใช้สายจูง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการฝึกอย่างมาก เพราะจะทำให้เราสามารถควบคุมสุนัขได้หลายอย่าง ทั้งในการใส่สายจูง การให้สุนัขเดินไปในที่ที่เราต้องการ รวมถึงเป็นพื้นฐานที่ดีในการฝึกเรียกสุนัข เมื่อเราอยู่ห่างจากสุนัขในระยะไกลๆ การฝึกแบบนี้จะช่วยให้การพาสุนัขออกไปเดินเล่น หรือไปในที่ที่สาธารณะง่ายขึ้น และยังทำให้สุนัขเรียนรู้ และจะไว้วางใจและเคารพคุณในฐานะผู้นำ ซึ่งเป็นวิธีพื้นฐานของการเลี้ยงสุนัขที่มีความสุขและเชื่อฟัง วิธีเริ่มต้นนั้นง่ายมาก คือสุนัขเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณในการไล่จับ และชอบเล่นเกมไล่จับมากๆ หลายครั้งที่เราจะเห็นสุนัขพยายามไล่จับเราในเวลาที่เราวิ่งหนี นั้นเป็นเพราะสุนัขมีสัญชาตญาณนักล่าในตัว ซึ่งการวิ่งตามสิ่งที่เคลื่อนไหวเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของพวกเขา เทคนิคสำคัญคือเราต้องห้ามเป็นผู้ไล่ แต่เป็นผู้หนีอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากสุนัขวิ่งเร็วกว่าเรา ถ้าเราพยายามไล่ตามจับสุนัขจะลำบากมาก ยังไงก็จับไม่ทัน ถ้าถึงจับได้เราก็จะเหนื่อยมาก อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณสุนัขให้หนีเราตลอดเวลา พอเราจะเรียกให้มาก็จะเรียกยากขึ้น การเป็นผู้หนีในเกมนั้น ไม่เพียงทำให้สุนัขได้ปลดปล่อยพลังงาน แต่ยังช่วยกระตุ้นการฝึกการเชื่อฟังอย่างเป็นธรรมชาติได้อีกด้วย เมื่อคุณเริ่มวิ่งหนี วันนี้จะมาพูดถึงการให้หมาตามเรา ก็คือเราอะไม่ควรจะเดินตามหมาอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเราตามหมา เราจะวิ่งไม่ทันหมา เราควรจะเดิน ถอยออกจาก ลูกหมาให้ได้มากที่สุด ลูกหมาเดินไปทางไหน เราก็จะเดินไปอีกทางหนึ่ง ดี ไอติมดี ถ้าเกิดหมาหยุดก็ไม่เป็นไรนะ เราก็เดินออกไปอีกทางหนึ่งเรื่อยๆ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ลูกหมาชินกับการตามเรานะ ถ้าเกิดแบบเรา พยายามจะเดินนำหมา หมาก็จะตามเราเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราตามหมาเนี่ย ทำยังไงหมาก็จะแบบ หนีห่างจากเราแล้วก็จะตามไม่ทัน อย่างนี้ป๊าป๊าก็จะเดินไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวไอติมอะถ้าเกิดแบบรู้สึกว่าอยู่ค่อนข้างไกลจากป๊าป๊าแล้วก็จะวิ่งมา ถ้าไอติมวิ่งมาถึงเราก็อาจจะบอกว่าดี ดีไอติมดี ดี ให้ลองเรียกชื่อสุนัข เสียงของคุณควรเป็นมิตรและมีความตื่นเต้น เพื่อกระตุ้นให้สุนัขวิ่งมาหาคุณ เมื่อเขาวิ่งมาถึงคุณให้ชมเขาด้วยคำพูดหรือสัมผัสที่อ่อนโยน หรืออาจจะให้ขนมเล็กๆเป็นรางวัล การเล่นวิ่งไล่จับแบบนี้ช่วยให้สุนัขรู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนเล่นที่สนุกสนานและน่าไว้วางใจ พื้นที่ที่ใช้ฝึกวิธีการอย่างนี้อาจจะต้องเป็นพื้นที่ที่ มีรั้วรอบขอบชิด เพื่อที่จะทำให้หมาเนี่ยเออไม่สามารถออกไปที่อื่นได้ ไม่งั้นบางทีถ้าเกิด เราไม่มีบริเวณที่มีรั้วรอบขอบชิดอะก็คือว่าหมาอาจจะวิ่งออกไปแล้วเราก็ตามกลับ มาไม่ได้ หรือว่าหมาอาจจะไป กัดกับหมาตัวอื่น ก็คือแนะนำให้เป็นบริหาบริเวณที่มีแบบ เราจำกัดพื้นที่ได้ที่ เราสามารถควบคุมหมาของเราได้ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างการออกกำลังกายให้เขามีสุขภาพดีทั้งกายและใจ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องเป็นฝ่ายควบคุมเกม ไม่ปล่อยให้เกมกลายเป็นการวิ่งไล่ที่ทำให้สุนัขตื่นเต้นเกินไป หากสุนัขเริ่มมีพฤติกรรมตื่นตัวหรือก้าวร้าว เช่นกระโดดกัดหรือเห่า คุณควรหยุดเล่นเกมทันที และพาเขาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่สงบขึ้น เช่นเดินเล่นเบาๆ หรือพักผ่อนในที่เงียบสงบ เกมวิ่งไล่จับยังช่วยให้เจ้าของมีโอกาสได้สังเกตพฤติกรรมของสุนัข และเรียนรู้สิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือการเล่นแบบนี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับสุนัข ให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว และคุณคือเพื่อนรักที่ดีที่สุดของเขา ถ้าคุณยังไม่เคยลองเล่นวิ่งไล่จับกับสุนัขของคุณ ลองเริ่มต้นจากพื้นที่เล็กๆและปลอดภัย เช่นสนามในบ้านหรือสวนสาธารณะ แล้วคุณจะเห็นว่าสุนัขของคุณมีความสุขและสนุกไปกับคุณอย่างแน่นอน ถ้าคุณมีเคล็ดลับหรือประสบการณ์การเล่นกับสุนัข อย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของGlomKitGame เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขเพิ่มเติมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นผลจากการฝึกให้ไอติมตามเราตลอดเวลา ก็คือพอจะขับไปไหนไอติมก็จะตามเราไปตลอด ดี อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีที่จะทำให้ ไอติมเหนื่อย เป็นการออกกำลังกายที่ดี เพราะว่าเราก็ไม่เหนื่อยมาก เราก็ขับจักรยานไปเรื่อยๆ แต่ไอติมก็ต้องตามเราไปเรื่อยๆ